สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PinkMaii วันนี้เราอยู่กับเกม Usagi Shima เป็นเกมแนวน่ารักตะมุตะมิเอ่อ island ที่มี bunny มีตัวกระต่ายน่ารักน่ารัก แล้วก็เราสามารถจัดแต่งจัดวาง decorate ในเกมได้ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราลองไปดูกัน ไปเลย ภาพในเกมน่ารักมากเลย มันเป็นแนวแบบว่า เหมือนเป็นภาพที่วาดบนกระดาษ แล้วก็วาดด้วยแบบสีน้ำไหม วาดด้วยสีน้ำน่ารัก อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะ follow ในเกมดูนะ ก็คือเขาให้คลิกตรงนี้เนาะ คลิกไป มี shop ตรงนี้เป็น shop มีมี buy มี sell เอ่อ มี decorate มีลูกบอลให้กดซื้อ เดี๋ยวเราลองกดซื้อลูกบอลดู ลูกบอลใช้ แปดสิบ แครอทเงินค่าเงินในนี้เป็นแครอทนะ น่ารักจังเลย กดตกลง กดรูปบ้านเหรอ โอเค มีให้ซื้อบ้านด้วย บ้านหลังแรกของเรา อุ้ยน่ารักดีเหมือนกันนะ อ๋อ เป็น shop เหรอ ซื้อเลยนะ ใช้ สี่ร้อยสิบห้า แครอท โอเค ต่อไปเขาให้กดที่รูป backpack ของเรา อ่ะ กดไป dragging item เขาให้อ๋อลากตัวบอลที่เราซื้อเมื่อกี้ ลงไปใน island ของเรา กดปุ๊บ โอเค แล้วก็ลากวาง โอเค ลองวางดู ติ๊กถูก โอเค เสร็จปุ๊บ อ่ะ ในกระเป๋าเมื่อกี้เรามีอะไรอีก เราซื้อ shop ไว้ใช่ไหมไหน shop ของเรา โอเค shop ของเราก็จะลากวางได้ โอ้ย น่ารักจังเลย โอเค เดี๋ยวเราลากวางตรงนี้ เสร็จอีกแล้วหนึ่งงาน ต้องใช้เวลาสร้างนิดนึง สิบหกวิ shop ของเราเสร็จแล้ว น่ารักมากเลย แล้วน้องกระต่ายของเราเมื่อกี้ก็คือเข้าไปใน shop อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย อยู่ตรงกลาง เอ้ย น่ารัก Caretaker's Daily to Do เป็น quest ที่เราต้องทำเลี้ยง อันนี้อะไรเลี้ยงห้า bunny แล้วก็ทำความสะอาดสอง bunny ให้อาหารสอง bunny อะไรแบบนี้ สามารถมา login ทุกวันแล้วก็ได้ของ ยี่สิบ กระต่าย ก็จะสามารถปลดล็อกสิ่งของต่างๆ ด้านหลังได้เลย กดหนึ่งครั้งให้สว่างขึ้นแล้วเราก็สามารถลากสิ่งของที่อยู่ใน island ของเราได้ กล้องถ่ายรูป Choose Photo Site อ่ะโอเค สมมติเรา choose อันนี้ อ่ะสมมติเราเก็บภาพน้องกระตุยของเรานะ น่ารักจังเลย น้องกระตุยของเราอยู่ใน photo แล้ว ตกแต่งอย่างอื่นดูไหม อ่ะสมมติเราจะซื้ออันนี้ โอเคโอเค เราลองเอาไปตกแต่งดู อ้าว อยู่ดี มี <laughs> เวลาตอนเราซื้อที่ shop ไปเมื่อกี้ใช่ป่ะ พอซื้อเสร็จ กลายเป็นว่ามีน้องกระตุยโผล่มาอีกตัว ชื่อน้องแพนด้า แล้วคือหน้าตาคือเหมือนแพนด้ามาก คือจะเป็นตัวสีขาวหูดำ แล้วก็ขาสีขาวใส่ถุงเท้าสีดำเหมือนแพนด้ามาก แต่เป็นกระตุยนะ น่ารักจังเลย เสร็จแล้ว อ๋อ เหมือนน้องหิวข้าวหรือเปล่า โอเค เราลองเทอาหารดู อ้าว เทตกด้วย โอเค เทแล้วยังไงต่อ อ๋อ น้องกินให้เราดูน่ารักจัง ยังไงนะ ลูบๆให้ความรักเหรอ อ๋อ ลูบๆให้ความรัก เรามีเงินเดี๋ยวเราหาใหม่ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราลองซื้อซื้อดูเผื่อน้องกระต่ายจะโผล่ขึ้นมาอีก อ่า น้องเห็ด เป็นของข้าซะ ขอนไม้ ซื้อ หมดแล้ว เงินหมด โอเค ไปลองวางกัน อ่า วาง วางแบบ วางไปเรื่อยก่อนนะ ไม่มีศิลปะเลยอะ <laughs> เจ้าเห็ด เจ้าเห็ดวางตรงนี้ดีกว่า วางสุยๆมากอะ <laughs> ทุกคน อีกอันนึง ขอนไม้ ขอนไม้ วางตรงไหนได้บ้าง โอเค เห็ดมัดรูมเปิดไฟได้ด้วย อืม <laughs> น่ารักจัง โอเค โดยรวมเกมก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือเราอาจจะต้องลองเล่นทำ mission ต่างๆ ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน แครอทมาเพิ่ม แล้วก็น้องต่างๆที่เป็นกระต่ายอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใน island ของเรา แล้วเราก็สามารถ decorate island ของเราให้สวยงามได้ ก็คือทำเงินแล้วก็หาไปซื้อใน shop แล้วก็มาวางให้สวยงามได้ เกมโดยรวมก็จะประมาณนี้ เป็นเกมที่นั่งเล่นชิลๆนะ เป็นแนว relax ก็คือไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วก็แบบมานั่งผ่อนคลาย อยู่กับน้องกระต่าย อยู่กับ island ของเรา เป็นเกมที่น่ารักเกมหนึ่งเลย ชอบนะ เอาดีๆ โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Subscribe Subscribe